สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเพื่อนๆที่มีแจ้งเตือนมาว่าพายุจะเข้าเนาะ เพิ่นแจ้งเตือนมาว่าเข้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด วันนี้ก็คือวันที่สองเนาะ แต่ว่าตอนเช้ามานี้ฝนก็เริ่มตกอยู่ แต่ว่าคันบ่ตกแรงเนาะ ตกรินๆ ตกปล่อยๆ มีหยุดบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เนาะ ที่จริงแล้วก็เริ่มตกตั้งแต่เมื่อวานช่วงเที่ยงแล้วค่ะ แต่ว่าคันเป็นการตกแบบบ่แรงเนาะ ตกแบบปล่อยๆรินๆ ก็มีแรงบ้างเป็นบางช่วง แต่ก็ไม่ถือว่าจะแรงมากๆเนาะค่ะ แต่ที่นี่เมื่อคืนพ่อบ้านเพิ่นก็เลยลองเอาถังน้ำนะคะ เป็นความเชื่อผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยว่าเอาถังน้ำไปตั้งไว้กลางสวน แล้วที่นี่ถ้าน้ำเลยครึ่งถังขึ้นมา ถ้าตื่นมายามมื้อเช้าแล้วน้ำเลยครึ่งถังขึ้นมาเนี่ย แสดงว่า เอ่อ น้ำอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาน่ะ เราสามารถไปตกปลาได้เนาะค่ะเพื่อน ตอนเช้ามาปรากฏว่าน้ำอยู่ในถังบ่ถึงครึ่งถังก็แสดงว่า ตอนนี้น้ำอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ่หลายก็ยังบ่สามารถไปตกปลาได้ค่ะ ส่วนเบ็ดที่เฮ็ดไว้เมื่อวานนี้ค่ะ ยังบ่ได้ใช้งานเลยค่ะ ก็ต้องเก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าต้องรอให้น้ำอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาหลายซะก่อนคงไปซิดเบ็ดได้เนาะ เพราะว่าแถวนี้เราบ่ได้มีแบบเป็นฝายเป็นเขื่อนใหญ่ๆหรืออิหยังที่เราสามารถไปตกได้เนาะ ก็จะตกนำทุ่งไร่ทุ่งนาไปจั่งซั้นล่ะค่ะเพื่อน ตามวิถีอีสานบ้านเราค่ะ ส่วนมื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นก็ว่างงานเพิ่นก็สานแหของเพิ่น พอสานแหเสร็จ ก็พักผ่อนก็ไปเที่ยวหาไอ้ญาติพี่น้องอยู่สวนข้างๆค่ะ ก็เป็นวันว่างๆอีกวันหนึ่งเนาะค่ะ ส่วนเราก็นั่งเฝ้าน้องวัวน้องหมาแล้วก็เบิ่งบรรยากาศในสวนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็เบิ่งก่อนว่าฝนจะตกอีกบ่หรือจั่งใดเนาะค่ะ ก็ต้องรอเบิ่งต่อไปนะคะ ฝนเริ่มตกลงมาแล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงฝนแบบวิ่งมาจากทางบ้านนะคะ เสียงดังมากๆเลย พอมาถึงสวนตกนิดเดียว <laughs> นี่คือน้ำในถังเมื่อคืน ประมาณนี้แหละ เราลองเอาไปลองไว้ก่อนเลยไหม ลองไว้ตรงกลาง นี่ลองไว้ พอลองไว้แล้ว <laughs> ไม่ตก <laughs> เป็นแนวใดนี่ โอ้ยหนอ เอาลองไว้เลยแหละ ถ้าเผื่อมันตกลงมาอีก <laughs> โอ้ย เราต้องเทน้ำออกเขาก่อนเนาะ เทอันเก่าออกคงจะรู้ได้นี่ ว่าจะตกหนักบ่หนักเนาะ โอเค เทอันเก่าออก เหลือไว้แต่อันใหม่ โอเค รอดูก่อน ว่าจะมาอีกหรือเปล่า เริ่มตกหนักแล้วเด้อนี่ มาลุ้นน้ำในถังกันว่า จะเยอะหรือเปล่า ตอนนี้ฝนหยุดแล้วเด้อเพื่อนๆ ตกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหยุดแล้ว มาดูน้ำในถังกัน บ่ถึง นิดเดียว นิดเดียวอีหลีเด้อนี่ โอ้ย เนี่ย แบบมีนิดเดียว ตกบ่ถึงครึ่งชั่วโมง หยุดตกแล้ว จังไดน้อ <laughs> พ่อบ้านบ่ได้ไปหาปลาดอกมื้อนี้ <laughs> รู้สึกว่า เที่ยวตกเที่ยวหยุดเที่ยวตกเที่ยวหยุด นี่ ดู น้ำหงเนาะ เพิ่นเอิ้นน้ำหงสวนแล้ว ปกติแล้วจะมีเขียดค่ะ เขียดน้อยๆน่ะ มาไข่ใส่เต็มเลยเด้นี่ ปีที่แล้วนี่ ไข่เต็มเลยพวก เขียดตะปาด เขียดอีหยังจั่งซี้แหม บ้านเราเอิ้นเขียดตะปาดน่ะ เขียดตัวสีเขียวเห็นไหมคะเพื่อน เป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลย ตอนนี้มาแวะโลตัสค่ะเพื่อน หลังจากฝนหยุดตกก็เลยมาซื้อของกัน มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะ เลยมาซื้อของใช้กัน อืม
น้ำปลาเนาะ
อืม พวกของใช้น้ำปูน้ำปลาเครื่องปรุงค่ะ
น้ำปลา ปลาโอ้
<laughs> กำลังพิจารณาอยู่
โอ้ น้ำปลา ซอส ซอสเด็กน้อยไง
<laughs>
ซอสเด็กน้อย ซอส
ซอส
ซอสเด็กน้อย กับซอสซอส
นานๆได้เข้ามาซื้อของทีนึงก็ซื้อไว้ไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าพวกเขาอยู่ในสวนเนาะ บ่ค่อยได้ออกมาซื้อของค่ะ อืม
ผงซักผ้าเด้
ผงซักผ้าเอา เอามาไว้เลยก็ได้
โอ้ตัวเนี้ยก็หลอดน้อยขึ้นไปเสริมเพราะว่าต้นหมูยังบ่เบิดแต่ว่าเกิดเบิดแล้วเดี๋ยวซื้อหลอดน้อยไปเสริม
โอเค สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
เพราะว่าภายสีข้าม
กาแฟค่ะ
โอ้ร้อยกว่าบาท
กาแฟดำข้างในไง
เออข้างในก็เบิดแหละ
โน่นนะอ๋อข้างในหมดแล้ว
เอาอันนี้ก็ได้สี่สิบบาทนี่ไปผสมกันก็ได้
<laughs>
กับตัวห้างก็ได้เอานี่ออกให้
เออเอานั้นก็ได้อืม
แล้วเอาตัวอะไรอีกอ่ะของเจ้าอ่ะนี่มั้ยอันนี้ออก
เออรสชีสอร่อย
ฮะ
รสชีสอ่ะ
สิบห้าสองอันยี่สิบห้าดิ
สองอันยี่สิบห้านี่ไงรสชีสอร่อย
เออ เอา เออเอาต่างกันบนอันนี้ก็ตัวนี้สองยี่สิบห้าไป
เออโอเคเสร็จแล้วไปคิดเงินกันตอนนี้ก็แวะซื้อปุ๋ยค่ะอันนี้สิ่งสำคัญเลยเพราะว่าเขาเห็ดนาแล้วเนาะเขาก็ต้องแวะซื้อปุ๋ยร้านอุปกรณ์การเกษตรให้พ่อบ้านลงไปซื้อนะคะช่วงนี้ฝนเริ่มตกแล้วก็ต้องซื้อปุ๋ยเนาะได้มาแล้วหนึ่งกระสอบน่าจะซื้อปุ๋ยอย่างเดียวเนาะเพราะว่าอย่างอื่นก็มีแล้วเนาะค่ะนี่มาแวะซื้อไข่ค่ะนี่ก็เป็นฟาร์มไข่ไก่เป็นเอามาขายหน้าร้านค่ะจะมีขายส่งแล้วก็ขายปลีกค่ะขายปลีกมันก็จะขายเป็นแผงเนาะค่ะก็ราคาดีอยู่นะเพื่อนๆจะมีตั้งแต่แผงละหนึ่งร้อยก็ตามไอ้ตามเบอร์เนาะค่ะแผงละหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปถ้าเบอร์หน่อยก็หนึ่งร้อยบาทจังสิเนาะถ้าลูกเล็กๆก็แล้วแต่ลูกนะคะ ปุ๋ยที่ซื้อมาก็จะเป็นสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เพิ่งเคยซื้อเนาะ ปีที่แล้วบ่ได้ซื้อสูตรนี้เนาะ พ่อบ้านเพิ่นว่าเดี๋ยวลองใส่สูตรนี้เบิ่งบ่ท่าดีเนาะค่ะ เพราะว่าจะเป็นปุ๋ยที่ เอ่อ เอาไว้ใส่ยามช่วงข้าวจะตั้งท้องจั่งซี้เนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็เบิ่งมาอยู่นำเฟซนำ ไลน์ นั่นล่ะค่ะเพื่อน ตอนนี้ก็ฝนก็บ่ตกเดะ ก็รินๆคือเก่าล่ะค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าน้ำอยู่นาก็จะพอให้ได้หว่านปุ๋ยอยู่นั่นล่ะเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆมาลุ้นเบิ่งฝนนำกันเนาะค่ะว่าฝนจะตกหนักหรือเปล่า สรุปแล้วฝนตกบ่หนักค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ฝนตกบ่หนักเนาะ ก็ตกพอรินๆปรอยๆค่ะ พ่อบ้านก็บ่ได้ไปใส่เบ็ดตกปลาคือเก่าเนาะค่ะเพื่อนๆ ก็เลยได้เข้าไปซื้อของใช้จำเป็นแล้วก็ซื้อปุ๋ยมาหว่านใส่ข้าวใส่นาของเราเนาะ กะว่าพรุ่งนี้พู้นล่ะค่ะคงจะไปเนาะ คงจะไปเมืองนานำ เพราะ เพราะว่าบ่ได้ไปนานแล้วเนาะ นาก็ได้ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเราบ่ได้ไปเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบพ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ